ดีไซน์ร้อนไหม
ร้อนมากเลยค่ะ
ไปซื้อไอติมกันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนี่แม่มีงบ40 บาทนะ ป้าต้องแบ่งกันนะ ไปดูกันในเซเว่นมีไอติมอะไรบ้างโหร้อนมากเลยนะทุกคนช่วงนี้อากาศร้อนสุดๆไปเลยต้องหาของคลายร้อนกินเนาะ ไปดูซิไหนมีไอติมอะไรบ้างอ่ะไหนดูดิ มีไอติมอะไรที่แม่อยากกินบ้างไหน อุ้ย มีแบบนี้ด้วย อุ้ยมีไอติมโคนแล้วก็มีแบบนี้เฮ้ยโคนมีรสอะไรบ้างอะสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตอันนี้วานิลาใช่ปะ อ๋อมีแมกนัมอุ้ยแมกนัมแพงเกินไป นี่ไงคาริโป้ออกใหม่ มีเม็ดเม็ดหมดยัง มีอะไรอีกอะกินอะไรดี เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินเนี่ย เฮ้ยแม่กินอันนี้ แม่กินอันนี้ดีกว่าอยากกิน แม่เอานี้
หนูเอานี้
แม่เอานี้หนูเอาไหน น้าหนูเอานี้เหรออันนี้อีกแล้วเหรอ อันนี้20 บาทของแม่กี่บาท
ของแม่ 25
ไหนดูดิใช่เหรอไหนดูดิ
เดี๋ยว
ของแม่กี่บาทไหนดูดิหาราคา
25
ฮะ เฮ้ยจริงด้วย25 บาท เฮ้ย25ของหนูอยู่เท่าไหร่20 45เกินงบ ดีไซน์มีงบ40ดีไซน์แม่เลือกก่อนแม่เลือกก่อนหนูต้องเสียสละ หนูต้องเปลี่ยน
เอาไหน
หนูต้องเปลี่ยนเพราะแม่เลือกก่อนหนูจะเปลี่ยนเอาอะไร
ไม่รู้อ่ะแต่หนูอยากกินอันนี้อ่ะ
เอา ฮะ แต่แม่เลือกก่อน หนูต้องเปลี่ยนอ่ะหนูอันนี้25เหลือ15 บาท หนูต้องเอาอันที่มันราคา15 บาท แม่ช่วยหาอันไหนราคา15 บาทเอาไว้ก่อนละไอติมละลายแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเอาตะปุดเอาตะปุดกี่บาท
10 บาท
ฮะ
10 บาท
จริงเหรอเอาตะปุดทำไมถูก เอาตะปุด10 บาทอันไหน15 บาทอันนี้ไงอันนี้ เนี่ยอันเนี้ย15 บาทอ่ะมีอันไหนอีก15 บาท15 บาทนี่เม็ดเม็ดใช่ไหม เม็ดเม็ด15ใช่ไหมลูก
ใช่
โอเคมีเม็ดเม็ดกับอะไรนะฟุตฟุตอะ เอาไหนหนูเอาไหนเออหนูเอาไหน
ตี้
ให้เลือก <laughs> หนูเลือกได้ 2 อันเอาเม็ดเม็ดเหรอโอเคไปจ่ายตังค์กัน
เรส
ไหนดีไซน์แกะให้แม่หน่อยค่ะนี่ของแม่อยากกินที่จริงเคยกินนานแล้วนะเนาะตอนนั้นนะเนาะมันเป็นไอติมเกาหลีป่ะลูก
ไม่รู้
ไอติมนำเข้าหรือว่าเขามาผลิตที่ไทยแล้วนำเข้าเนี่ยมันเป็นตัวหนังสือเกาหลีเห็นปะ
แล้วก็มีไทยด้วยอ่ะ
ใช่ นำเข้ามาหรือยังไงนี่แหละ จำได้ว่าตอนนั้นเราไปซื้อที่ริมปิงเนาะแบบมันอยู่ในกลุ่มไอติมนำเข้าอ่ะ เฮ้อว้าว น่ากิ น นี่ของแม่เป็นแบบนี้ทุกคน
ไม่มีช้อนเหรอ
นี่ เขาให้ช้อนหนูมาไหม เวลาใจนี่นะ คือดันขึ้นมาอย่างนี้นะ นี่ สะดวกกินง่าย ชิมก่อน สรุปดีไซน์ก็เลือกเป็นไอติมเม็ดๆใช่ไหมคะ เฮ้ยดีไซน์ มีกลิ่นกล้วยด้วย
ไม่น่า
ได้กลิ่นไหม แล้วก็แบบว่าเป็นกลิ่นคล้ายๆคาราเมลหรือว่ากาแฟเนี่ยแหละ อร่อย
ผงอะ
แสดงว่ากาแฟใช่ไหม มันเขียนว่าเป็นอะไรเนี่ย ไอศครีมดัดแปลงกลิ่นบานอฟฟี่คุกกี้ ถึงว่ามันมีกาแฟ เอ้ย อร่อยถูกใจแม่ ในของดีไซน์อะ เม็ดเม็ดแบบนี้ เทใส่มือให้ดูได้ไหมนิดนึง มันมีหลายสีเนาะ ก็คือหลายสีก็คือหลายรสใช่ไหมเฮ้ยนี่ มีชมพูเหลืองส้ม เป็นรสผลไม้รวม ไม่ได้กินแบบนั้น แต่ได้กินเม็ดเม็ดก็โอเคนะ หนูก็ชอบไม่ใช่เหรออันเนี้ย ชอบไหม <laughs> โอเคไปกลับบ้านเนาะ พอคลายร้อนไปได้เนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน วันนี้นะเราก็มาซื้อไอติมด้วยงบ 40 บาทกันนะ ใครชอบคลิปแบบนี้หรือว่าอยากให้เราทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ